เมื่อพวกเราต้องซื้ออาหารให้กันตามตัวอักษร
พุทธต้องเลือกตัวอักษรที่แพรวคาดไม่ถึง
เฮ้ยพุทธพัดหยิบได้หอนกฮูกอะแล้วมันจะมีไหมเนี่ย
ส่วนแพรวจะสุ่มเลือก มาดูกันว่าแพรวจะได้ตัวอะไร โอ้อ้าวเหมือนรอบนี้โชคจะเข้าข้างแพรวแล้ว เสร็จแน่พุทธ
เห็นตัวอักษรที่แพรวได้แล้วพุทธปวดใจเลย
อ๋อพุทธต้องไปทำดีลลับกับแพรว
แล้วก็เป็นอย่างที่พุทธคิดจริงๆ ตัวฮอนกฮูกมีแค่เมนูง่ายๆ พุทธหาทุกที่ก็มีแต่ฮอทดอกกับแฮมเบอร์เกอร์ แล้วแค่2เมนูนี้จะไปชนะแพรวได้ยังไง พุทธเริ่มหวั่นใจแล้วทุกคน ก่อนไปต่อขอแวะซื้อน้ำจูด้วย
รอบนี้แพรวมาตลาดทุกคน มีใครพอเดาออกไหมว่าแพรวกำลังตามหาอะไร แพรวมั่นใจว่าสิ่งนี้แหละจะทำให้พี่พุทธกรี๊ดดังๆออกมา อยากเห็นหน้าพี่พุทธเลยอะว่าตอนเห็นจะเป็นยังไง
ใกล้จะหมดเวลาแล้วทำไงดี
เวลากระชั้นชิดเข้ามา พุทธไม่เหลือทางเลือกอื่น เลยตัดสินใจโทรไปขอร้องบางอย่างกับแพรว
ไม่ได้ซื้ออะไรแผงๆใช่ไหม ไม่มีอะไรแผงๆแน่นะ
5 วินาทีสุดท้ายพุทธตัดสินใจซื้อแฮมเบอร์เกอร์ พุทธได้แต่ภาวนาว่าแพรวจะรักษาคำพูด
ทุกคนอยากรู้ไหมว่าตอนที่พี่พุทธต้องกินอึ่งจะเป็นยังไง แล้วถ้าเป็นทุกคนจะเลือกเมนูอะไร
เต็งๆได้อะไรมา
แล้วทุกคนล่ะมีใครกล้ากินอึ่งบ้าง